นหลงมาอีกแล้ว แมวน้อยแมวจรหลงมาจากไหนไม่รู้ ร้องหิวข้าวอยู่นี่นานแล้วจ้ะ ยายทิพย์เอาข้าวให้กินกำลังกิน หิวอย่างหนัก พอมาพอหมดไปรุ่นๆ ไม่รู้คนเอามาปล่อยทิ้งหรือว่ามาเองก็ไม่รู้นี่ ยายทิพย์เอาให้กินเป็นจะเกือบเดือนแล้วนี่ตัวนี้ หลงมาอยู่ในซอกนี่จ้ะ มาแอบอยู่นี่ วันนี้ออกมาให้กินข้าวยายทิพย์ก็เลยถ่ายให้ดู ดูจ้ะทุกคน เขาหิวมากยายทิพย์เอาคุกข้าวคลุกปลาทูมา ตอนเช้ายังไม่ได้กิน เอามาให้ตอนเที่ยง เอาให้ตั้งเยอะกินจะหมดแล้ว อาหารเม็ดก็วางไว้นั่นนี่ แมวน้อยไม่รู้หลงมาจากไหนจ้ะยายทิพย์ว่าคนเอามาปล่อยหรือยังไงไม่รู้น่ะ เขากลัวเขาเห็นคนเดินไปเดินมาเขาก็กลัว วิ่งหนีไปอีกแล้วนะมากินแล้วลูกมา มากินเร็วโอ้ยกลัววิ่งไปแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายทิพย์จะเอาข้าวมาให้อีกก่อน ตัวเล็กนี่อย่าทำน้องนะเดี๋ยวจะเอาข้าวไว้ให้เขาอีกก่อน มาลูกมา มาเร็ว ไปไหนแล้ว เขากลัวเขาไปแล้วจ้ะ ไปไหนเนาะเดี๋ยวลองตามหาก่อน ตัวน้อยๆมีแต่คนไล่กัด นี่ไงอ๋อมาหลบอยู่นี่ ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไปลูกไป ไปกินข้าวไปเร็ว เข้าไปหลบอยู่ในซอกแล้วจ้ะทุกคนนู่นเข้าไปแล้ว เข้าไปหลบอยู่ในนั่นแล้ว มามา ออกมาเร็ว แมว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  ออกมาออกมา เอาลูกมามากินมา เขากลัวเขาเข้าไปหลบแล้วจ้ะ ไปหลบในซอกนั่นแหละ มีไหมอืมตอนกลางคืนเขาถึงจะออกมากิน ไปหลบอยู่ในนั่นอีกแล้ว ไม่รู้หลงมาจากไหนมาให้ยายทิพย์ดูอยู่นี่แหละ หมดไปรุ่นรุ่นยายทิพย์ว่ามันไม่มีแมวไม่ลูกอ่อนนะ มันต้องคนเอามาทิ้งแน่ๆเลย มันไม่มีแมวไม่ลูกอ่อนอยู่แถวนี้มันต้องมีคนเอามาทิ้ง มาทิ้งตรงนี้อ่ะมีเอามาทีละตัวสองตัวอยู่เรื่อยๆอืม จะเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาก็มากิน เอาไว้นี่แหละจ้ะเดี๋ยวเขาก็มากินเอง เอาไว้อย่างนี้แหละมากินนะตัวเล็ก หลบไปแล้วจ้ะไม่เห็นแล้วเดี๋ยววันหลังจะทิพย์จะถ่ายให้ดูจ้า ไปแล้วค่ะ